ดีครับ เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับ บรรยากาศ ตอนนี้ย่ำเศร้าๆณรีสอร์ทจอนนี่มือปราบนะครับเนาะ ขอบคุณลูกค้าเต็มนะครับ อ่า มื้อนี้ก็เต็มอีกแล้วว่าหลองแพน้ำอีกนะครับว่าจุ้ยจุ้ยจุ้ย จุ้ย จุ้ย ครับบรรยากาศนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังเก็บห้องนะครับ อ่าแม่บ้านเพิ่นกำลังเมียนห้องเก็บห้องบรรยากาศดีดีพี่น้องน้ำเต็มตลิ่ง มีโอกาสมาได้ครับเด้อ นะครับ โทรจองที่พักศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้านะครับ บรรยากาศดีๆ น้ำเต็มเลยครับใส น้ำโดมนะครับเออมันครับ นั่งชิวๆจิบกาแฟ บรรยากาศ ห้องพักติดน้ำนะครับบรรยากาศดีมากนะครับที่นี่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผ่านมาอุบล แวะมาเที่ยวครับ ห้องพักร่มรื่นนะครับ มีสองแถวติดริมน้ำนะครับ บรรยากาศ สวยงามร่มรื่น นั่งชิวๆนะครับ ผ่านมา มีโอกาสได้มาธุระหรือมาเที่ยวอุบลราชธานีที่นี่คือศูนย์กลางการท่องเที่ยวครับอำเภอสิรินธรจะอยู่ไกลบุญทลิกไก่ช่องเมฆไก่โขงเจียมครับ นะครับของผมจะห่างวัดภูพร้าวเพียงเจ็ดกิโลเมตรวัดเรืองแสงนะครับ นะครับวัดเรืองแสงเจ็ดกิโลเมตร ห่างจากช่องเมฆเพียงสิบสองกิโล นะครับ มีศาลานั่งชมวิวอ่านหนังสือเล่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเหตุงานนั่งเหตุงานจิบกาแฟชิวๆนะครับ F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  บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวเพิ่นก็กำลังเดินทางกลับนะครับนะ กินกาแฟแล้วเพิ่นก็เดินทางกลับกัน ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาเที่ยวนะครับมาพัก นะครับมาจากทั่วประเทศเลยครับ บรรยากาศดีๆ ห้องพักสะอาดร่มรื่นต้นไม้ เขียวขจี นะครับ ผ่านมาอุบลราชธานีครับ มาเที่ยวที่ที่นี่ รีสอร์ทจอนนี่มือปราบนะครับ อยู่บนครับพี่น้อง <coughs> ยามแรกๆมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ครับ ชุดหวายตัวนี้ ริมน้ำทานข้าว พาขวานลูก พาขวาน เรียกคุณแม่พ่อหน่อยเร็ว เท้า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 มาถ่ายคลิปไปนะ บรรยากาศ ส่วนนี้ก็คือนั่งร้านอาหาร นั่งยามเย็นๆชิวๆบรรยากาศสวนร่มรื่นลานจอดรถกว้างขวางสะดวกสบายติดถนนใหญ่นะครับหน้าติดทางหลังติดแม่น้ำนะครับ บรรยากาศ น้ำเต็มตลิ่งสวยงามจริงๆครับอยากให้พี่น้องมาเห็น นะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอดีมือปราบผู้ใดเขามาชมมา คลิปนี้ให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนฝากแชร์ด้วยนะครับเด้อสนใจมาพักนะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้าหรือจะทักเพจรีสอร์ทล่องแพจอนนี่มือปราบได้เลยนะครับ บรรยากาศยามแลงๆมานั่งเก้าอี้นี่ครับ แนะนำเมนูเลยนะครับอยู่หมองนี้นะครับ ปลาข้างผัดชาต้มปลาข้าง นะครับ โอ้ก็เมนูหลายอย่างอาหารแซ่บนะครับนักท่องเที่ยวมาหมองนี้เพิ่นบอกว่ากับข้าวของผมแซ่บว่าซั่นนะครับ บรรยากาศดี วิวสวยย่างชมบรรยากาศของพัก <coughs> นะครับตอนนี้น้ำเต็มตลิ่งนะครับ น้ำเต็มตลิ่งนะครับ สวยงาม ผ่านมาทางอุบลราชธานีก็แวะมาพักครับ ห้องพักเรามีทั้งหมดสิบแปดห้องสิบแปดหลังนะครับ วันธรรมดาวันละแปดคืนห้องละห้องละแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมอาหารเช้าศุกร์เสาร์นะครับก็เก้าร้อยเก้าสิบรวมอาหารเช้าที่นี่ห้องพักสะอาดบรรยากาศร่มรื่นริมแม่น้ำวิวคลาสสิกนะครับห้องพักราคาหลักร้อยแต่วิวหลักสิบล้านเลยนะครับวิวสุดยอดเลยครับ เย็นนะครับเห็นไหมน้ำมันกระเพื่อมเย็นนะครับร่มเย็นห่วยห่วยมีโอกาสมานอนนะครับมาพักผ่อนอาหารแซ่บนั่งชิวๆตอนเย็นเราก็จะมีเก้าอี้ปิกนิกกลางให้ลูกค้านั่งปิ้งย่างนะครับ จัดโซนนั่งปิกนิกกันนะครับ อ่า ครับบ่ได้เลิศหรูคือจังเข้าเจ้าดอกครับกะพ่อ กับพ่อเห็นให้พี่น้องเฮาได้มาพักผ่อนหย่อนคลายด้วยทำเลมันบรรยากาศมันดีนะครับอ่าผมก็บ่ได้มีทุนหลายเพราะสิเฮ็ดแบบ อลังการแบบเข้าเจ้าคือแบบพันล้านหมื่นล้านนะครับเนาะก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แต่ก็ ต้อนรับพี่น้องด้วยความจริงใจนะครับก็อันนี้แหละครับกล้าคิดกล้าทำกล้าลงทุนนะครับ หวังว่าอย่าสร้างอนาคตให้ลูกให้เมียดีกว่าผมไปฉ้อโกงเบียดบังภาษีประเทศชาติไปเบียดบังรีดไถประชาชนนะครับเนาะหากินซ้ำตายนะครับก็มีโอกาสก็มาให้กำลังใจของธุรกิจของนายดาบนี่นะครับเด้อก็กู้หนี้ยืมสินมากับเมียมาสื่อทีสื่อทางมาลงทุนทำมาหากินอยากจะสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับพื้นที่สร้างงานให้กับคนในชุมชนมา มองนี้ผมมีแพล่องด้วยนะครับผมมีแพล่องด้วยนะครับสนใจติดต่อล่องแพหรือจองที่พักก็ <coughs> โทรได้เลยครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้ามาเดินชมบรรยากาศ บรรยากาศดีพี่น้อง ก็อาทิตย์หน้านะครับ ผมก็สั่งซื้อแล้วนะครับ เรือคายักแบบตัวท็อปเลยของเมืองไทยนะครับ เรือคายัก เดี๋ยวมาพายเรือคายักมาปั่นเรือเป็ดนะครับ ผมสั่งเรือเป็ดเรือหงส์มานะครับ เดี๋ยวพาครอบครัวนะครับ มาปั่นเรือเป็ดพายเรือคายักชมบรรยากาศถ่ายรูปเช็คอินนะครับ มีโอกาสมานะครับนะ บรรยากาศงามๆ ห้องพักก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับ อืมเบิ่งสู้เบิ่งนักท่องเที่ยวคนนั่งชิวๆ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ บรรยากาศดี ชิวๆ อ่าสำหรับท่านใดที่มีโอกาสจะเดินทางผ่านไปลาวครับประตูสู่การค้าอินโดจีนคือด่านพรมแดนช่องเม็กจากนี้ไปยังช่องเม็กเพียงสิบกิโลห่างจากวัดเรืองแสงเพียงแค่เจ็ดกิโลนะครับเขื่อนสิรินธรเจ็ดกิโลโขงเจียมสิบ สิบห้ากิโลนะครับอ่า จุดนี้คือจุดศูนย์กลางนะครับที่จะไปเที่ยวอีกหลายที่นะครับมาล่องแพมาพักนะครับรีสอร์ทจอนนี่มือปราบนะครับบรรยากาศดีติดริมน้ำนะครับบรรยากาศดีดีนะครับ อ่าแพนไปทางคุณนะครับอืม มันย้อนแสงเลยครับไปทางเออต้องไปทางนู้น
แล้วอ่ะ
อ่าวิวริมน้ำ นะครับบรรยากาศน้ำใสๆเหมือนอย่างกับกาญจนบุรีเลยตอนนี้นะครับอืม
อันนี้แถวเอบอกนะว่าเตียงเดียว
อ่านี่แถว A ครับเป็นเตียงเดียว นะครับห้องเตียงหกฟุตนะครับ แถว A ส่วนแถว B จะเป็นเตียงคู่ห้าฟุตกับสามฟุตครึ่งนะครับอ่าแต่ห้องถูกออกแบบด้วยด้านหลังก็สามารถมองทะลุน้ำเห็นไหมครับอย่างมองไปเห็นห้อง บี เจ็ด ไหมฮะ ห้องอ่า
เขาเรียกปลาสารพันปลา
ปลาฟันปลาห้องด้านหลังเขาจะมองทะลุน้ำออกมาเช่นกันถูกออกแบบด้วยทีมสถาปนิกระมือระดับประเทศที่วาง landscape ให้นะครับ ตื่นเช้ามาม่านตาจะสัมผัสกับความเขียวของหญ้านะครับแล้วก็สัมผัสกับไอน้ำนะครับยามเย็นเช้าๆตอนเย็นๆก็เดินออกกำลังกายนะครับเเดี๋ยวเร็วนี้ผมก็จะจัดเตรียมอันนั้นเป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารยามเย็นๆก็นั่งทานข้าว
อันนั้น
สองชั้นชมวิวนะครับ สองชั้นชมวิว
จัดเลี้ยงก็ได้
นะครับ สามารถจัดเลี้ยงมาจัดเลี้ยงมาทานข้าวเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับร้านอาหารเปิดทุกวันสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มาพักก็สามารถ walk in เข้ามาทานข้าวได้ตลอดนะครับมีร้านกาแฟร้านอาหารคาเฟ่นะครับบรรยากาศดีนะเดือนสัปดาห์หน้านะครับของจะส่งมาให้ครับผมสั่งเรือเป็ดกับเรือหงส์และก็เรือคายักมาพายเรือคายักกันครับ อืมพายเรือคายัก ไว้บริการนักท่องเที่ยวไว้ผู้มาพักนะครับไว้เทพทำกิจกรรมนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านนะครับ วันธรรมดา แปดร้อยเก้าสิบ รวมอาหารเช้า ศุกร์เสาร์ เก้าร้อยเก้าสิบ รวมอาหารเช้านะครับ แต่วิวผมบอกได้เลยครับ อยากให้ท่านมาเห็นด้วยตาตนเอง กล้องอาจจะไม่สวย ภาพถ่ายก็อาจจะไม่สวยนะครับ บรรยากาศต้องมาเห็นด้วยตาสามุมสายตาของท่านเอง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ หนาหนาวนะครับเนาะ ใบไม้ผลิอ่าแต่ก็ยังคงความเขียวความความเขียวของหญ้าของต้นไม้อยู่ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ มีศาลาให้นั่งชมวิว เห็นไหมครับ นักท่องเที่ยวเขากำลังนั่งซุ่ม อ่านักท่องเที่ยวนั่งเพิ่นมานั่ง นั่งชมวิวโอ้ยตอนมีแห้ง นักท่องเที่ยวก็มาตลอดนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปทางด้านนี้หันมา อ่ะสุดท้ายนี้ครับมีโอกาสผ่านมาอุบลราชธานีหากท่านมีโอกาสได้มาเที่ยวอุบลนะครับฝากอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของท่านรีสอร์ทจอห์นนี่มือปราบเข้าใน Google Map ได้เลยครับหรือเข้าเพจผมได้เลยเส้นทางการเดินทางเข้า Google Map ได้เลยพิมพ์รีสอร์ทล่องแพจอห์นนี่มือปราบลำนมน้อยแอนด์คาเฟ่ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้าสำหรับท่านใดที่รับชมคลิปนี้ท่านใดที่แชร์นะครับขอให้ร่ำให้รวยและกราบขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนมาให้กำลังใจผมนะครับเด้อผมสัญญาครับขันผมมีผมห่างผมรวยขึ้นกว่านี้เงินที่ผมได้มาผมก็จะเอาไปแบ่งปันช่วยเหลือสังคมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ